Thai Select ร้านอาหารรสชาติไทยแท้ in LA
ทูลกระหม่อมออกเพลงใหม่ด้วยนะครับ
เพลงใหม่
โปฟังมาแล้ว
เต้นได้ด้วย
เต้นแล้วด้วย
เต้นได้ด้วยอาจีบได้จีบได้อาจีบได้จีบได้
จีบโลจีบโล
จีบลง โผล่พาขึ้นผิดแล้วเนี่ย
โปฟังมาแล้วโปฟังมาแล้ว
ผิดแล้วเนี่ย ผมแอบกลืนน้ำลายประมาณน่าจะหกถึงเจ็ดทีแล้วครับ
แล้วคินพอชกับชายมันต่างกันมากไหมครับทูลกระหม่อม
ใช่มันกว่านะ
โอ้ยยังไงครับยังไงครับ
เย้ ปูเยอะมากปูเยอะมากเลย ลองชิมดูนะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ได้ครับ
ผมอดไม่ไหวแล้วครับลุยเลย
Princess Vlog อี พี นี้หม่อมพาทุกคน landing in Los Angeles ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อตามล่าหาตรา Thai Select รางวัลการันตีคุณภาพ การบริการและมาตรฐานรสชาติฉบับไทยแท้มื้อนี้หม่อมไม่ได้มาทานคนเดียว มีไมค์กับอาโป
ครับ
แล้วก็มีทีมงานอีกเยอะแยะเลยมาทานด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แล้วเป็นไงบ้างอยู่ LA มาหลายวันแล้ว สนุกไหม
สนุกสนุก
สนุกมากครับ รู้สึกสบายมากครับ อากาศดี
อืมอากาศดีอากาศหนาวมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็หิวนะ อยากทานอาหารมาก อยากทานอาหารไทย วันนี้ก็เลยชวนมาร้านอาหารไทย
คิดถึงอาหารไทยมากครับ ก็เลยมีโอกาสได้มาร้านอาหารไทย
และแน่นอนมาต่างประเทศ ไม่ต้องกลัวเจอร้านไม่ตรงปก เพราะก่อนมาพี่หม่อมค้นหาในแอป Thai Select แล้ว การันตีรสชาติไทยแท้เหมือนทานที่เมืองไทยเลยงั้นเข้าไปข้างในกัน แล้วมีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะเนี่ยมันอาหารไทยแบบฟิวชั่นใช่ไหมล่ะคะ
ฟิวชั่นก็คือพวกปลาครับ เรามีเทราเรามีแซลมอนเรามี sea bass เรามี catfish เรามี whole catfish ด้วย
เริ่มจาก starter ก่อนนะนี่คืออะไรนะหอยจ้อ
ในเมนูเขียนว่า crab roll
เขียนว่าอะไรนะ
crab crab ที่แปลว่าเนื้อปูครับ แล้ว roll ได้
อ๋อ crab
crab roll ครับ
นี่แล้วแคบหมู crab roll ที่หนึ่ง
crab roll ครับ
ครับ
แนะนำอะไรอีกที่
มี
อ๋อ
แนะนำก็คือ
ไทย
corn fritter ครับ
มันคืออะไรอะคะในภาษาไทยเนี่ย
เหมือนกับกุ้งทอดไอ้ที่มันเป็นแพ
อ๋อเหมือนกุ้งแพทอด
กุ้งแพ
ใช่ครับ
แล้วนี่มัน authentic ไทยหรือเป็นฟิวชั่นไทยใช่ไหมล่ะ
รวมเกือบทุกอย่างครับ เราขาย
เราลองผัดไทย
ผัดไทยนะฮะ
ที่หนึ่งครับ
แล้วอาหารไทยที่ LA popular ไหม
popular ครับ ตอนนี้ข้าวซอยครับ
ใช่เพราะเป็นซุปที่ได้รางวัล โอเค เดี๋ยวเราลองลองชิมเลย
ทูลกระหม่อมเคยเคยอยู่ที่ LA เป็นเป็นสิบปีเลยหรือเปล่า
เคยอยู่ที่ LA แล้วส่วนมากจะอยู่ที่ซานดิเอโกทางใต้ไปอีก
อ๋อซานดิเอโก
เคยเรียนหนังสือที่ LA
ครับ
ด้วย
เอโปพี่เคยเห็นทูลกระหม่อมทำกับข้าวด้วย
อืม
อ่าใช่สิ
พอจะแบบโชว์ฝีมือเป็นพิเศษได้ไหมครับ
ใช่
ได้สิคะ
ครับ
ไม่รู้ว่าที่ร้านเขามีวัตถุดิบอะไรบ้าง คุยทางร้านให้หน่อยว่า เราสองคนจะช่วยกันทำอาหารไทยที่ more authentic than their food
ขอเป็นลูกมือนะครับสองสองคน
อ่า
อาจจะไม่ถนัดทำกับข้าวมาก แต่ว่าเดี๋ยวให้ทูลกระหม่อม นำได้เลยครับ
โอเคทีมงานทีมของเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ
เปิดไฟอ่อน
ตัวเปิดไฟ อ่ะโอเคเรียบร้อยมาแล้ว
เฮ้ยผม
อ่อนอ่อนเนี่ย
อ่อนๆใช่ไหมครับ
อ่อน
น้ำมันต้องเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อไม่เยอะมากไข่ใช้กี่ฟอง
ใช้สี่ฟอง
สี่ฟอง
เพราะมันเล็ก
ชึบ
เราจะใส่น้ำปลา น้ำปลานิดนึงจะได้ฟู
เผลอคือน้ำลายไปสองทีแล้วครับ
โอเค
อันนี้คือจริงๆนะ เดี๋ยวกดยังไงป๊าบ
ปูไปนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เติมไปอีกตอน โอ้เอาเลย
น่ากิน
น่ากินน่ากิน
ได้กินแน่พี่ไหมถือมือทูลกระหม่อม บ้า
มา
พี่เย็นๆรอให้มันเซ็ต
ต้องร้องเพลงรอครับอย่างนี้ระหว่างทอด
ทูลกระหม่อมออกเพลงใหม่ด้วยนะครับ
ออกเพลงใหม่ค่ะเพลงใหม่
โปรฟังมาแล้ว
เต้นเลยด้วย
เต้นแล้ว
เต้นได้ด้วยอาจีบได้จีบได้อาจีบได้จีบได้
จีบโล
จีบลงโผล่พาขึ้นผิดแล้วเนี่ย
โปรฟังมาแล้วโปรฟังมาแล้ว นี่ไงโปรขึ้นผิดเพื่อให้ทูลกระหม่อมแก้ให้
อีกสักพักหนึ่งโอเคใส่ปูตรงกลางเลยเริ่มแน่น
ๆเบาไฟเบาไฟโอ้ ว้าว
สีสวยสีได้
หอมอยู่นะ
เราจะเอาน้ำมันออก
นี่ครับ ปั๊บ perfect perfect ไฟอ่อนนะครับ
อีกนิดนึงโอ้ยกจาน
ยกจานยกจาน
โอเค
แล้วแต่งจานนิดหน่อยเลือกไปสวยๆแล้วเราก็ดอกไม้
เรียบลาย
โอเค
เรียบร้อย
เราจะประมูลเปิดที่ห้าหมื่นห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหกหมื่น
หกหมื่นขออนุญาตประมูลเรียก
หกหมื่น
หกหมื่นห้าได้
โอ้ หกหมื่นห้า
ขออนุญาตแปดหมื่น
แปดหมื่นนะ แล้วมาอ่ะ
ผมให้หนึ่งแสนอ่ะ เหลือโปคนสุดท้าย
ผมให้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
สงสัยต้องสู้ที่หนึ่งแสนสองเลยค่ะ
เคาะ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 
ปูเยอะมาก
ปูเยอะมาก
ไปอีกเมนูหนึ่งแต่รอบนี้ขอสลับที่เปลี่ยนบรรยากาศได้ไหม
ครับ
อ่าได้เลย
เดี๋ยวโปขอเป็นลูกมือฝั่งซ้ายของทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมทำเมนูเลยครับ
ทำข้าวซอย
อ่า
เราต้องเริ่มจากตุ๋นไก่ใช่ไหม
ตุ๋นไก่ใช่
โอเค
เอาช้อน
อันนี้คืออกไก่
อกไก่ค่ะตุ๋นไว้
ตุ๋นไว้
ไว้
ตุ๋นไว้แล้วเราจะมาผัดเครื่องแกง
พริกแกง
พริกแกงแดง
พริกแกงแดง
สมัยที่ทูลกระหม่อมอยู่ LA ครับทูลกระหม่อมชอบเมนูอะไรสุดครับตอนนี้
ก็ชอบทำไก่อบอะไรเงี้ยที่สุด
ไก่อบ
อ๋อ
ทำง่ายๆ
กระวาน
กระวานดำบดแล้วก็น้ำตาล
ดำเอ่อน้ำตาลก่อนครับ ถ้าเป็นสายรสจัดหน่อยต้องใส่น้ำปลาเยอะนิดนึง
เติมกะทิครับ
เติมกะทิ
ปลา
กี่ช้อนดีครับ
จากสาม
สักสามไหมสามช้อนครับ
สามช้อน มาครับ
เอาไก่ลงก่อนเนาะไก่ลง
ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ไก่ลงไป
แล้วทูลกระหม่อมดูซีรีส์ต้องชายยังครับ
ดูแล้วจบแล้ว
แล้วคินพอร์ชกับชายมันต่างกันมากไหมครับทูลกระหม่อม
แต่ชายมันกว่านะ
โอ้ยยังไงครับยังไงครับ
ดู อย่างนี้ใครไม่ดูต้องดูนะเนี่ย
Hot and steamy กว่าหน่อยหนึ่ง
เพื่อนผมดูเวอร์ชั่น
ดูเวอร์ชัน uncut เราเสียตังค์แล้วเราต้องดู
ถูกต้องครับ
ใช่ใช่แต่จริงๆทูลกระหม่อมก็ดู บี แอล เกือบทุกเรื่องเลยใช่ไหมครับ
เมื่อตอนต้นๆเกือบทุกเรื่องหลังๆไม่มันมีเยอะมากเรื่องไหนไม่มันเราไม่ดู
อืม แล้วจริงๆแล้วทูลกระหม่อมชอบหนังแนวไหนครับ
ชอบหนังที่ตื่นเต้นตื่นเต้น thriller อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ชอบหนังซูเปอร์ฮีโร่
เอ๊ะหรือเราจะทำ บี แอล Superhero สักเรื่อง
ดีไหมฮะ
ก็ดีนะต้องใส่เส้นเยอะๆเดี๋ยวก็หาว่าให้น้อย ให้มันสวย
ผมแอบกลืนน้ำลายประมาณน่าจะ หกถึงเจ็ด ทีแล้วครับกลิ่นมันดีมากกลิ่นตรงนี้
ๆชอบน้ำเยอะๆ
แต่ตรงนี้อีกนิดนึงครับ โอเคครับมาแล้วเราค่อยมาแต่งจานครับ
แต่งหน้าจาน
ทูลกระหม่อมบอก
ผักดองพิเศษ
อ่ะผักดองพิเศษ
กรอบๆไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวอ้วนสุดท้าย top ด้วยพริก
ขอเสียงหน่อยครับเสียง
เอ เย้
ตอนนี้เราต้องทำไข่เจียวใหม่เลยอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ให้ท่านรัฐมนตรีไปแล้วท่านประมูลได้ไม่เป็นไรทำใหม่เลยลองชิมดูนะแล้วก็คอมเมนต์ด้วยว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ได้ครับ
ผมอดไม่ไหวแล้วครับอ่ะลุยเลย
อืม
เอาเลยโอ้ ก็เยอะอยู่นะครับ
ก็เยอะอยู่เราหั่นเอาตรงนี่เอาตรงปู นี่เลย โอเค อย่างนี้เลย
อืมงั้นผมลุยต่ออ้าวก่อนอาจารย์มาพี่
ไม่ไม่ครับอ๋อครับผม
นี่ครับ
ขอปูนะครับ
นิดหน่อย
อืมอร่อยนะครับ
อร่อยเลยครับ
อร่อยดี
อร่อย
อร่อยนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมีพริกน้ำปลาเลย
อืม
เอ๊ะสมัยทูลกระหม่อมอยู่ที่อเมริกาเมื่อก่อนที่ทำอาหารไทยวัตถุดิบมันหายากไหมครับ
แรกๆก็จะยากหน่อยแรกๆหม่อมอยู่บอสตันเราก็ improvise อะไรเราก็ทำข้าวไม่เป็นอันที่จริง
อืม
เราก็เราก็ทำมาเรื่อยๆ <laughs> แล้วเราชอบกินอะไรล่ะที่ชอบอาหารไทยเนี่ย
โปชอบข้าวซอยอืม
คล้ายๆกันชอบอาหารเหนืออาหารอีสาน
ใช่โปชอบอาหารเหนืออาหารไทยที่ทูลกระหม่อมชอบคืออะไรครับ
ชอบอาหารที่ใส่ข้าวคั่วชอบลาบแต่ไม่ชอบเครื่องในไม่กินของดิบ
ทูลกระหม่อมมีผลงานอะไรบ้างครับช่วงนี้
มีผลงานเพลงลูกทุ่งเพลงใหม่
อืม
จีบโลดยังโสดอยู่ครูสลาแต่งให้
อืม
มี sample ท่าเต้นสักหน่อยไหมครับ
จีบโลดจีบโลด สวยโคตรๆยังโสดเด้ออาย จีบได้จีบได้ว่าผิดกฎหมายว่าให้เดือดร้อน
ทุกคำร้องมีท่าประกอบหมด
ใช่
มีหมดเลยโอเคนั่งทานอย่างเดียวเดี๋ยวเบื่อ <laughs> เรามาเล่นเกมกันดีกว่า
ครับอ่า
อ่ะได้เลยครับ
ตอนนี้ครับอยู่ที่เมืองที่โด่งดังเรื่องภาพยนตร์ครับ เกมจึงเกี่ยวข้องกับหนังฮอลลีวูดรวมถึงหนังและซีรีส์ต่างประเทศ
ครับ
เกมนั้นก็คือเกมทายชื่อหนังที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารไทยครับกติกาครับคุณกระหม่อมแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสองท่านช่วยกันทายว่ารูปภาพที่ขึ้นต่อไปนี้มาจากหนังหรือซี
โอเค
เรื่อง
รีส์เรื่องอะไร มีเวลาตอบภาพละ สิบ วินาที ต้องตอบให้ถูกไม่น้อยกว่า สาม ภาพนะครับ หากทำไม่สำเร็จบทลงโทษก็คือขอตัวแทนหนึ่งท่านครับดื่มน้ำมะนาวให้หมดครับ
มะนาวโซดาได้ไหม
มะนาวล้วนครับ
มะนาวล้วนอ่าโอเค
พร้อมนะครับ
โอ้ นี่อะไรเนี่ยเขากินอะไรกันวันอื่นเพราะว่าเขากินอาหารไทยใช่ไหมล่ะเรื่อง Spider-Man
ถูกต้องครั
Homecoming
Homecoming
บ
อืม
โอเค
แต่
กินลาบ
ครับ
เขากินอาหารไทยอ่ะ
ในเรื่องครับกำลังทานลาบหมูครับผมแล้วก็แล้ว
ลาบใช่ไหม
อืม
ก็มีการพูดถึงข้าวผัดส้มตำในฉากด้วยครับ เรื่องต่อไปครับ
โอ้
ที่เขาไปถ่ายที่ไทย
เรื่องนี้เราดูแล้วซีซั่นล่าสุดคือซีซั่นสามของเรื่องเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ผมไม่ยอมกินน้ำมะนาวแน่นอน The White Lotus ครับ
ถูกต้องครับ ในเรื่องครับกำลังทานผัดไทยแล้วก็ผัดกะเพราครับเรื่องนี้ถ่ายทำที่ประเทศไทยเป็นหลักเลยครับ
ไทย
ที่เกาะสมุยภูเก็ตครับ โอเค เรื่องต่อไปครับ
อืม
โอ้เขากินอะไรกันเนี่ยแต่มองไม่เห็นว่าเขากินอะไร
โอ้นี่พี่ไม่รู้
เดี๋ยวเราก็ไม่ยอมกินน้ำมะนาวดีกว่านะ อืม
เวลาใกล้หมดแล้วนะครับ
Mother of the Bride ใช่ไหมแต่เขากินอะไรก็เราไม่รู้มองไม่เห็น
เขากินอะไรครับเนี่ย
นั่นสิ
กินอาหารไทย
ถูกต้องครับผมทานอาหารไทยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ติดอันดับหนึ่งใน
ครับ
Netflix เมื่อปีที่ผ่านมานะครับผมใช่ครับ
จริงเหรอ
เมนูที่ทานก็คือเมี่ยงกีบบัวครับ
โอ้เมี่ยงกีบบัว
อ๋อเมี่ยงกีบบัวด้วยไฮโซเลยทูลกระหม่อมได้สามแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ใช่ได้ได้
เอารอดแล้วสิ
ผ่านแล้วต่อไหมครับ หรือพอแค่นี้
อ่ะอีกสักเรื่องเรื่องสุดท้าย
อ่าอีกสักเรื่อง
เอาอีกเรื่อง
เรื่อง
สุดท้ายครับ
ก็ได้
ภาพต่อไปครับ
นี่ไง
อันนี้เหมือน
เป็นหนังจีน
ครับ
เหมือนอยู่สตรีทฟู้ด
แล้วเขามีเบียร์แก้วใหญ่ให้นะ
อ๋อมีเบียร์แก้วใหญ่เป็นหนังจีน
เอ้ย อันนี้
อันนี้
มาจากเมืองจีนนะ
ต้องตอบแล้วครับเวลาจะหมดแล้วครับ
Crazy Rich Asians
ถูกต้องครับ เมนูนี้ก็คือกุ้งเผาแล้วก็ผัดไทย
แล้วก็ไปกินที่ไหนกันอ่ะ
เหมือนสตรีท
ถ่ายทำที่สิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียครับผมในฉากครับผมไปตลาด night market แล้วก็มีสตรีทฟู้ดนานาชาติอยู่ในนั้นครับ เรียบร้อยครับ ไม่โดนลงโทษครับ
รอดไป
เอาจริงๆนะอาหารไทยหาทานง่ายมากเลยไทยเซเล็กเขามีผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปขายด้วยแล้วเวลาหัวไปต่างประเทศนานๆก็จะพกติดกระเป๋าไปด้วยเอามาจากที่พักเอามาอวดหน่อยจะได้เชื่อว่ามีของจริงนี่
อืม
มีอะไร
แกงไตปลา
แกงไตปลา
โอ้มีแกงส้มใต้ด้วย
แกงส้มใต้
ผมชอบแกงส้มใต้
แกงมัสมั่นนี่แล้วเอาไปทำทานกัน
ขอบคุณครับ
ครับ
ใครอยากซื้ออาหารไทยเครื่องแกงเครื่องปรุงไปทำอาหารไทยกินเองนะคะตอนซื้อให้ดูตราไทยเซเล็กที่ติดอยู่บนผลิตภัณฑ์รับรองไม่ผิดหวังได้รสชาติไทยแท้แน่นอนเดี๋ยวพวกเราไปทานกันต่ออาหารเย็นหมดแล้วอย่าลืมอาหารไทยต้องไทยเซเล็กไปแล้วเจอกันทริปหน้าบาย